ชีวิตติดเตียงเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปแล้ว <laughs> อยากทำงานนะคะ เอ้ยอยากไปเที่ยวด้วยจะไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ ก็ อยากไปแคลิฟอร์เนียค่ะอยากไปมาริบูอยากไปทะเลมาริบูค่ะแล้วก็ ไปทะเล ใส่บิกินี่เที่ยวว้าว <laughs> ชอบฝรั่งค่ะแต่ว่าเกาหลีก็ได้ค่ะ ได้หมดเลย <laughs> ได้เลยฉันจะตอบเธอเอง <laughs> ก็สไตล์การแต่งตัวที่ชอบแล้วหัวยุ่งเลยค่ะตอนนี้ ชอบใส่เดรสค่ะแล้วก็มีเสื้อคลุมแล้วก็ใส่บูท
โมบายตอนนี้เรียกว่าสีอะไรคะคือปกติโมบายจะเป็นผมสีชมพูทั้งหัวนะคะแต่ว่าก็ลงครึ่งหัวเป็นสีช็อกโกแลตอ่อนพอลงไปปุ๊บมันก็เลยจะกลายเป็นแบบน้ำตาลม่วงๆแบบนี้ ประมาณนี้
คิดว่าเป็นเรื่อง Kissing Booth ชอบสองภาคเลยตอนนี้มีสองภาคแล้ว ชอบพี่วีรยาแนวไหนชอบพี่วีรยาที่เป็นพี่วีรยาไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็ชอบหมดเพราะว่าชอบนิสัยชอบอยู่ด้วย รีวิวเจาะหูหน่อยครับตรงไหนเจ็บที่สุดสำหรับพี่นะคะ เต้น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 เอาจริงคือลืมไปแล้วว่าตัวเองอะเจ็บอะไรมากที่สุดเอาจริงเจ็บเท่ากันหมดเลยนะคะแต่ว่า ตอนที่ไปเจาะเนี่ยตอนนี้ชอบเรื่องนี้อยู่ค่ะ ดิ้ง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 เกี่ยวกับนักบัลเล่ดูแล้วอยากเต้นบัลเล่เลย <laughs> อ่ะเราเล่นสนุกดีนะคะแต่ว่าตอนนึงนานนาน แต่ว่าสนุกตื่นเต้นเร้าใจ <laughs> If you can be a Disney princess, what do you want to be? I think Rapunzel and Anna. No, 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 no. I love Elsa. ซื้อที่สยามนะคะก็เป็นร้านที่ลองเข้าไปดูได้นะคะเพราะว่าของน่ารักเยอะมากมันจะแบบพีจากเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยมาค่ะลองไปดูน่ารักมากมีหลายแบบเลย เริ่มแรกเคยบอกไปแล้วใช่ป่ะว่าเป็นผีเสื้ออะไรอย่างงี้แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนความคิดแล้วอยากจะได้คำคำหนึ่งที่ คิดมาแล้วใช่ ชอบคำพันภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ บอกเลยนะคะว่า เที่ยว <laughs> ได้เลยค่ะดูอยู่ทุกวันดูจนหมดคลิปหมดแล้วรอพี่ซันอัพอยู่นะคะกำลังจะซื้อเสื้อด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตังค์ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีจะซื้อเสื้อนะคะสู้ๆฮะ แนะนำเพลงสากลที่ฟังบ่อยๆหน่อยฮะ ก็ตามจริงโมบายเคยลงแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะใน Spotify ไปแล้วยังไงก็ลองไปดูได้นะคะ ถ้าไม่ได้เป็นไอดอลอยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นศิลปินค่ะที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะอะไรนี้ แบบหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับศิลปะ ร้องเพลง ถ่ายรูป แล้วอยากเป็นผู้กำกับด้วย <laughs> โมบายเป็นเด็กอยู่หรือเป็นสาวแล้วเฮ้ยเป็นสาวแล้วปีนี้19แล้ว <laughs> แต่ยังไม่ถึงวันเกิดเลยนะ เรานับเป็นปีเนาะปีหน้าเรา20แล้วอะไรอย่างนี้ เอาจริงดิ อยากอยู่นะอยากผมส้มอยากผมสีส้มแต่ว่า ผมนี้แหละดีแล้ว <laughs> อยากได้อะไรก็ <laughs> แต่ว่า แม่ว่า ไม่อยากซื้อแล้ว <laughs> ใช้กล้องที่มีอยู่ ขอบคุณค่ะสิ่งที่ทำให้มีความสุขที่สุดนะคะนั่นก็คือการได้อยู่กับเพื่อนแล้วก็ฟังเพลงค่ะ ใช่ เอาจริงโมอ่ะอยากร้องมากๆนะคะแต่ว่ามันเหนื่อยกับการที่ต้องมา <laughs> mix เสียงเองแล้วโมบายก็แบบ mix เสียงไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็จะพยายามลองทำเยอะๆนะคะเพราะว่าชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยากจะบอกว่าตอนเด็กเป็นคนที่ คิ้วอยู่อย่างเงี้ยตลอด คิ้วผูกโบเป็นคนที่ <laughs> ไม่เคยยิ้มเลยในรูปมีประมาณ10 พันล้านรูป ไม่มีไม่ถึง <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยได้ยิ้มค่ะแม่บอกว่าชอบทำคิ้วผูกโบอย่างงี้ ยังเลยค่ะทุกคนช่วยคิดหน่อยเร็ว กินอะไรดีอะ โอเคตอบแล้วแต่ว่าไม่ต้องเอาน้ำแดงไปไหว้ศาลก็ได้นะ <laughs> ถ้าอยากไปประเทศอะไรที่สุดก็เคยบอกไปแล้วว่าอยากไป อเมริกาค่ะ กับเกาหลี โอเคเจอไปแล้วกับ Q&A หรือว่าถามมาต่อไปนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นกันนะคะ บ๊ายบาย